วิกิพีเดียช่วยคุณประหยัดเวลาได้อย่างมหาศาล แต่คุณเคยใส่ใจกับโลโก้จนรู้คำตอบที่ถูกต้องไหม ใช่แล้ว รูปที่มีตัว A เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ คุณรู้จักโลโก้ของช่องดิสนีย์ไหม นี่ไง โลโก้ราฟลอเรนรูปไหนถูกต้อง รูปนี้ล่ะ ถัดมาคือโลโก้ของเนสกาแฟ รูปไหนถูกต้อง อันนี้ Hot Wheels เป็นแบรนด์ของเล่นที่ขายดีที่สุดในโลก โดยทำเงินได้มากกว่าเลโก้หรือตุ๊กตาบาร์บี้ซะอีก พนันได้เลยว่าคุณก็ต้องมี แต่รูปไหนถูกต้องล่ะ อันนี้ New Balance ซ้ายหรือขวา รูปซ้าย Formula One เป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เริ่มต้นขึ้นในยุโรปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และปัจจุบันได้จัดขึ้นทั่วโลก โลโก้ที่ถูกต้องคืออันไหนกันนะ นี่ไง วันที่พอลแวนดอเรนเปิดร้านแวนแห่งแรก เขามีเงินทอนไม่พอ ดังนั้นเขาจึงอนุญาตให้ลูกค้า สิบสอง คนเอารองเท้ากลับบ้านไป แล้วค่อยมาจ่ายเงินในวันรุ่งขึ้น แล้วทุกคนก็กลับมาจ่ายเงินจริงๆ แล้วโลโก้อันไหนถูกต้อง รูปนี้ คุณรู้ไหมว่า Sour Patch Kids ถูกคิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นเอง คุณอาจจะชอบทาน แต่คุณจำโลโก้ที่ถูกต้องได้ไหม มันคืออันนี้ โลโก้ Assassin's Creed ที่ถูกต้องคือรูปไหน อันนี้ไง หากคุณกำลังจะซื้อรถเทสลา โลโก้อันไหนคือของจริง และอันไหนคือของปลอม แน่นอนว่าต้องรูปนี้สิ โลโก้ช่อง Hallmark ที่ถูกต้องคือรูปไหน รูปนี้ไง Starlink คือกลุ่มดาวอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมของ SpaceX โลโก้ที่ถูกต้องคือรูปไหน รูปนี้ไง ย้อนอดีตกันสักหน่อย Sesame Street เริ่มฉายมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นจึงมีมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ของคุณยังเด็ก เราเองก็คุ้นเคยเช่นกัน แต่โลโก้อันไหนถูกต้อง แน่นอน รูปนี้ โลโก้ Calvin Klein ที่ถูกต้องคือรูปไหน รูปนี้ไงล่ะ นี่เป็นแบรนด์รถหรูซึ่งคุณไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก แต่มีชื่อเสียง โลโก้ที่ถูกต้องคือรูปไหนกัน รูปนี้ ผมรู้ว่าการสลับสีเป็นเกมที่ยาก แต่นี่เป็นหนึ่งในช่องที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ดังนั้นจงเชื่อสัญชาตญาณของคุณ รูปนี้ไง คุณเก่งมาก คราวนี้ลองทายโลโก้ของ Mazda กันบ้าง ใช่ รูปนี้เลย โลโก้ที่ถูกต้องของ Beats คือรูปไหน คำตอบคือรูปนี้ คุณรู้ไหม Mountain Dew นั้นผลิตโดยบริษัทเดียวกับ Pepsi แต่คำถามคือโลโก้อันไหนเป็นอันที่ถูกต้อง รูปนี้เลย คุณรู้ไหมว่าโลโก้อาร์มานี่ที่ถูกต้องคือรูปไหน มันคือรูปนี้ คุณเห็นโลโก้นี้อยู่ตลอดเวลาบนปากกาของคุณแต่คุณอาจจะไม่เคยสนใจเลย โลโก้ไหนถูกต้อง มันคืออันนี้ โลโก้ ยู พี เอส ซ้ายหรือขวา มันอยู่ทางขวา Amnesty International เป็นขบวนการเคลื่อนไหวระดับโลกเพื่อสิทธิมนุษยชน รูปไหนถูกต้อง คำตอบคือรูปนี้ รูปไหนคือโลโก้ที่ถูกต้องนะ ใช่แล้ว รูปนี้แหละ โลโก้จาว่าอันไหนถูกต้อง แน่นอน รูปนี้สิ Boeing เป็นบริษัทอเมริกาที่ผลิตเครื่องบินและอุปกรณ์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก มันเป็นงานยากทีเดียว แต่คุณจำได้ไหมว่าโลโก้อันไหนถูกต้อง รูปนี้ รูปไหนคือโลโก้ของ Alfa Romeo นะ รูปนี้เลย และโลโก้ของ Slack รูปไหนถูกต้อง นี่ไง รูปนี้ แล้วแบรนด์นี้ล่ะ ใช่แล้ว รูปนี้แหละ ไม่ว่าคุณจะชอบเล่นเกม FIFA หรือ The Sims เวลาว่างของคุณก็เต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน เพราะ Electronic Arts แต่โลโก้ที่ถูกต้องคืออันไหนกัน ใช่แล้ว รูปนี้ ซูบารุเป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น และมีอายุ หกสิบแปด ปีแล้ว โลโก้ของแบรนด์นี้มีดาวกี่ดวงนะ ดาวใหญ่หนึ่งดวงและดาวเล็กห้าดวง Pinterest เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันเก้า ซึ่งเก่ากว่า Instagram Quora และ Snapchat ซะอีก หลังจากที่ใช้มา สิบสอง ปี คุณจำโลโก้ที่ถูกต้องได้ไหม อันนี้ไง โลโก้ แอล จี ที่ถูกต้องคือรูปไหน คำตอบคือรูปนี้ Warner Brothers ที่ทำให้ชีวิตของคุณสนุกมากขึ้นด้วยภาพยนตร์ โลโก้ไหนถูกต้อง คุณรู้แน่นอน ใช่แล้ว รูปนี้ คุณเป็นนักเล่นเกมหรือเปล่า ถ้าใช่ คุณก็ต้องตอบข้อนี้ได้ ถ้าไม่ ก็ลองเดาดู คำตอบคือรูปนี้ คุณตอบถูกไหม Hasbro ก่อตั้งขึ้นในโรดไอแลนด์โดยพี่น้องสามคนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ในตอนแรกพวกเขาขายเศษผ้า และตอนนี้พวกเขาขายของเล่นและเกม โลโก้ที่ถูกต้องคือรูปไหน รูปนี้ไงล่ะ ข้อนี้ง่ายมาก คุณตอบได้แน่ๆ อันนี้ไง คุณเป็นแฟนแบรนด์นี้มากพอที่จะจำโลโก้ที่ถูกต้องได้ไหม เฉลยคือรูปนี้ คุณจำได้ไหมว่าโลโก้ของ Meta คือรูปไหน ง่ายๆเลย รูปนี้เอง โลโก้ ด็อกเตอร์ Pepper ที่ถูกต้องคือรูปไหนกัน ใช่ รูปทางขวาน่ะ รูปไหนคือโลโก้จริงของปราด้านะ คุณดูออกไหม รูปนี้ไง แล้วโลโก้ของคอสโคล่ะ รูปไหน ใช่เลย รูปนี้ อันนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ลองนึกดูดีๆสิ ผมมั่นใจว่าคุณจะนึกออกว่าโลโก้ไหนเป็นโลโก้ที่ถูกต้อง คำตอบคือรูปนี้ ถ้าคุณตอบถูก คุณเก่งมาก คุณรู้ไหมว่าแพนโดราเป็นแบรนด์จากเดนมาร์ก แต่รูปไหนล่ะคือโลโก้ที่ถูกต้อง ใช่แล้ว รูปนี้ไง เยี่ยมมาก